สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องศาสนิกชนที่ดี นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า ถ้าชาวพุทธส่วนใหญ่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาไม่ถูกต้องตามหลักของศาสนาแล้ว จะส่งผลต่อศาสนาอย่างไร สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะได้เรียนกันก็คือศาสนิกชนที่ดี ซึ่งเราจะต้องรู้จักวิธีการจัดพิธีกรรมทางศาสนาที่ตนเองนับถือ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง เพื่อให้เกิดความศรัทธาและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเรานั่นเอง ถ้าเราประกอบพิธีกรรมทางศาสนาไม่ถูกต้องแล้ว อาจเกิดผลเสียให้กับศาสนาก็ได้นะคะ สำหรับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีประโยชน์อย่างไร การประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ก็คือเพื่อให้เกิดความศรัทธาเป็นสิริมงคล และเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหนังสือหน้า 38 ถึงหน้า 52 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบกับการชมคลิปวิดีโอได้เลยนะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือพิธีกรรมสำคัญทางศาสนา พิธีกรรมจะหมายถึงระเบียบแบบแผนหรือแบบอย่างที่พึงปฏิบัติในศาสนา มีข้อกำหนดเป็นขั้นตอนที่ต้องกระทำให้ถูกต้อง เช่น พิธีทำบุญต่างๆ พิธีทอดกฐิน พิธีอุปสมบท พิธีกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ประเภทแรกนะคะ ก็คือ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับวินัยสงฆ์ เช่น พิธีอุปสมบท พิธีบรรพชา พิธีทอดกฐิน ประเภทที่2นะคะ ก็คือพิธีกรรมเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2พิธีนะคะ ก็คือพิธีงานมงคล เช่น มงคลสมรส ขึ้นบ้านใหม่ พิธีงานอวมงคลก็คือ งานพิธีศพและก็งานทำบุญอัฐินั่นเองค่ะ งานทำบุญอัฐิก็คืองานทำบุญกระดูก ส่วนประเภทที่3นะคะ ก็คือพิธีกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนา ก็จะมีวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ สำหรับการจัดพิธีกรรมนะคะ พิธีกรรมเป็นสิ่งที่มีคุณค่าซึ่งพุทธศาสนิกชนควรรักษาไว้ และปฏิบัติสืบต่อกันอย่างถูกต้องสำหรับหลักการจัดพิธีกรรม การประกอบพิธีกรรมต่างๆ ควรยึดหลัก 4 ประการ ก็คือถูกต้องตามหลักศาสนา หมายถึงตรงตามจุดมุ่งหมาย และวิธีปฏิบัติทางศาสนาที่ได้บัญญัติไว้ 2. ประหยัด หมายถึงการทำที่พอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป มีความเหมาะสมตามกำลังศรัทธา ตามกำลังทรัพย์และฐานะของตน 3. มีประโยชน์ หมายถึงการทำเพื่อให้เกิดประโยชน์ที่เป็นบุญกุศล และ 4. ไม่ขัดกับประเพณีนิยมสำหรับคำว่าประเพณีนิยมนะคะ ก็คือประเพณีของสังคมที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาจนเป็นธรรมเนียม เช่นการแห่ขันหมากเป็นประเพณีนิยมที่มีมานานสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ไม่ขัดกับประเพณีนิยม ก็จะหมายถึงการไม่ทำพิธีกรรม ให้ขัดกับประเพณีที่ดีงาม ที่เคยปฏิบัติมาแต่โบราณ เช่น ไม่เล่นการพนันในงานศพนั่นเองค่ะ การจัดพิธีกรรมนะคะ ประโยชน์ของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาทำให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยมีจิตใจที่ดีงาม เกิดคุณธรรมและมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนา 2. เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย 3. ช่วยดำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ ซึ่งการที่เข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา จะเป็นพื้นฐานให้ผู้ปฏิบัติเกิดความสนใจและการศึกษาหลักคำสอนที่เป็นแก่นแท้ในพระพุทธศาสนาต่อไปนั่นเองค่ะ การมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำหรับการจัดเตรียมสถานที่ประกอบศาสนพิธี เป็นสิ่งที่กระทำได้ไม่ยากนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยจัดเตรียมได้ เช่น นักเรียนอาจจะช่วยจัดโต๊ะหมู่บูชา การปูอาสนะให้สำหรับพระสงฆ์ซึ่งนักเรียนสามารถสอบถามได้จากผู้รู้ จากครูอาจารย์หรือญาติผู้ใหญ่ ให้ท่านช่วยแนะนำให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ สำหรับเรื่องต่อไปเลยนะคะ ก็คือการถวายสังฆทานสำหรับพิธีถวายสังฆทานนะคะ เป็นพิธีทางศาสนาอย่างหนึ่ง ที่ชาวพุทธนิยมทำในโอกาสต่างๆ นิยมทำเพื่ออุทิศให้กับผู้ตาย หรือทำบุญเนื่องในวันเกิดคำว่าสังฆทานนะคะ ก็คือทานที่อุทิศแก่สงฆ์ถวายเป็นกลางๆ ไม่เจาะจงถวายแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง เครื่องสังฆทาน ส่วนมากนะคะจะใช้อาหารที่ปรุงสำเร็จแล้ว และอาจมีของอื่นๆที่เป็นบริวารมากน้อยเพียงใดก็ตาม ตามประสงค์ของผู้ถวาย นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะถังสังฆทานที่จะมีอาหารแห้งต่างๆ แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ค่ะ ขั้นตอนในการถวายสังฆทานนะคะ ขั้นที่ 1 จัดเตรียมภัตตาหารและเครื่องสังฆทานใส่ภาชนะให้เรียบร้อย 2. นิมนต์พระสงฆ์ซึ่งจะนิยมทำกัน2วิธีก็คือ นิมนต์พระสงฆ์รูปที่ออกบิณฑบาตในตอนเช้า และนิมนต์จากเจ้าอาวาสให้จัดพระสงฆ์ตามจำนวนที่ต้องการ 3. จัดสถานที่ให้เรียบร้อย ถ้ามีพระพุทธรูปควรจัดตั้งที่บูชาด้วย 4. เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมแล้ว นำภัตตาหารที่ได้จัดเตรียมมาไว้ มาตั้งตรงหน้าพระสงฆ์ จากนั้นให้อาราธนาศีลและสมาทานศีล 5. กล่าวคำถวายสังฆทาน ถ้าถวายร่วมกันหลายๆคน ให้ผู้เป็นหัวหน้ากล่าวนำหน้าเป็นวรรคๆ จากนั้นผู้อื่นกล่าวตาม 6. เมื่อกล่าวคำถวายจบแล้ว ให้ประเคนของที่เตรียมไว้ เมื่อประเคนเสร็จ พระสงฆ์อนุโมทนา ผู้ถวายกรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับคำกล่าวถวายสังฆทานนะคะ นักเรียนสามารถอ่านตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สำหรับคำแปลนะคะ เราก็อ่านคำแปลพร้อมกันได้เลยเนาะ ก็คือ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวารเหล่านี้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ เมื่อกล่าวคำถวายจบแล้วนะคะ ให้ผู้ถวายสังฆทานประเคนของและกล่าวอนุโมทนาได้เลยนะ สำหรับระเบียบในการทำบุญในงานมงคลนะคะ การทำบุญงานมงคลนั้นเป็นการทำบุญเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญแก่จิตใจ การทำบุญเลี้ยงพระเป็นการฉลองความสำเร็จในชีวิต หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การทำบุญงานแต่งงาน เป็นการทำบุญเพื่อให้เกิดความสำเร็จตามปรารถนา การทำบุญมีผู้เกี่ยวข้องในการปฏิบัติสองฝ่ายนะคะ ก็คือฝ่ายเจ้าภาพและฝ่ายสงฆ์ ผู้ที่จะทำบุญในที่นี้นะคะ ก็คือฝ่ายเจ้าภาพเนาะ จะต้องเตรียมการต่างๆนะคะ สำหรับฝ่ายเจ้าภาพที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือ 1. กำหนดวันและเวลาที่ต้องการทำบุญ 2. อาราธนาพระสงฆ์ คำว่าอาราธนาพระสงฆ์เนี่ยอาจจะหมายถึงการนิมนต์การนัดหมายนัดแนะว่าเราจะ ทำบุญกันในวันไหนนะคะ 3. เตรียมสิ่งของที่ใช้ในพิธี 4. เตรียมสถานที่ และ 5. เตรียมเครื่องไทยธรรม สำหรับเครื่องไทยธรรมนะคะ ก็คือสิ่งของที่จะถวายพระสงฆ์ ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุสามเณร โดยไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย ต้องเป็นของที่มีคุณภาพดี โดยเงินที่นำมาซื้อนั้นต้องเป็นเงินที่ได้มาโดยสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ เจ้าภาพจะถวายความสะดวกแก่พระภิกษุสงฆ์ เพราะไม่ทราบว่าพระภิกษุสงฆ์มีความต้องการสิ่งใด หรือขาดสิ่งใด จึงนิยมถวายเงินโดยเรียกกันว่าปัจจัยนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนการปฏิบัติในการทำบุญงานมงคลนะคะ ขั้นที่1เลยก็คือ คอยต้อนรับพระสงฆ์และนำพระสงฆ์เข้าห้อง หรือสถานที่ประกอบพิธี 2. เมื่อพระสงฆ์นั่งณอาสนะแล้วให้ประเคนเครื่องรับรอง 3. เมื่อได้เวลาให้จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา จากนั้นบูชาพระรัตนตรัยแล้วกราบนมัสการ3ครั้ง 4. อาราธนาศีลและรับศีล 5. อาราธนาพระปริตรแล้วนั่งฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 6. ก่อนพระสงฆ์สวดจบ เตรียมยกบาตรภัตตาหารตั้งไว้ให้พร้อม พอสวดเสร็จก็ยกประเคน 7. เมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้วให้ถวายเครื่องไทยธรรม 8. พระสงฆ์อนุโมทนาให้เจ้าภาพกรวดน้ำและรับพร เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนำพระสงฆ์กลับวัดค่ะ ในการจัดพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เราควรจะเน้นในเรื่องของความถูกต้อง ความเรียบง่าย ความประหยัด และ